อ้าว ไอเทมที่คุณเก็บมาเต็มไปหมด แต่ไม่มีพื้นที่ให้จัดเก็บใช่ไหมล่ะ หรือช่องเก็บของของคุณกำลังจะระเบิดอยู่แล้ว แถมคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอเทมอะไรอยู่ตรงไหน หากผู้เล่นกำลังพบปัญหานี้อยู่ เคล็ดลับต่อไปนี้ช่วยคุณได้ ด้วยการเพิ่มพื้นที่ว่างและขยายช่องเก็บของ พร้อมไอเทมแบบเต็มพิกัด โดยวิธีการดังนี้ ผู้เล่นจะได้ถอนกำลังออกจาก Dark Zone ในหน้าช่องเก็บของ เพียงแตะที่ปุ่มจัดระเบียบด่วนที่มุมบนขวาก็จะจัดระเบียบช่องเก็บของได้ในพริบตา การจัดระเบียบด่วนจะทำการรวมกลุ่มของทุกอัน มาแบ่งประเภทออกเป็นอาวุธ อุปกรณ์ เวชภัณฑ์ และไอเทมเบ็ดเตล็ด การใช้จัดระเบียบด่วนจะช่วยในเรื่องประหยัดพื้นที่และเวลาในการจัดเก็บ ผู้เล่นจะรู้ได้ทันทีว่ามีอะไรอยู่บ้าง และถูกวางไว้ตรงไหน เพื่อนำมาใช้ช่วงที่ต้องการได้ทุกเมื่อ มองหาเอวิต้าในรายชื่อเครือข่าย เพื่อแลกยุทธภัณฑ์เป็นที่เก็บของ ที่เก็บของแต่ละแบบนั้นจะเก็บยุทธภัณฑ์ที่มีประเภทและจำนวนที่แตกต่างกันออกไป และคุณสามารถใช้โคเอินซื้อสิ่งที่ต้องการในทันทีเช่นกัน นอกจากนี้ที่เก็บของบางอย่างจะปลดล็อกเมื่อระดับเลเวลสูงขึ้น ที่เก็บของแต่ละประเภทจะใส่ยุทธภัณฑ์ต่างประเภทกัน ผู้เล่นสามารถดูและจัดที่เก็บของได้ที่หน้าช่องเก็บของ แต่อย่าลืมมีการจำกัดในเรื่องของจำนวนการใช้ช่องเก็บของนะ ดังนั้นซื้อสิ่งที่จำเป็นก็พอ ยังมีอีกวิธีอื่นที่จะเก็บยุทธภัณฑ์มากกว่านี้ ภายในเกม พื้นที่ที่ถูกใช้โดย ส่วนของเป้กับสายโยงบ่าไม่เท่ากับช่องความจุที่แท้จริง ตัวอย่างเช่น สายโยงบ่ามีพื้นที่ สิบสอง ช่อง แต่มีความจุ สิบแปด ช่อง คุณจึงใส่ไอเทมในสายโยงบ่าก่อน แล้วค่อยใส่ในห้องเก็บของเพื่อประหยัดพื้นที่ นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถใส่เป้ใบแรกลงในเป้อีกใบ แล้วใส่เป้ใบที่สองลงในเป้ใบที่สามก็จะประหยัดพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถเพิ่มพื้นที่จัดเก็บได้ ผ่านการขายยุทธภัณฑ์ที่ไม่ต้องการแล้ว ม้วนเป้และสายโยงบ่า พับผ่านท้ายปืน หรือโหลดกระสุนไว้ในแมกกาซีนได้ด้วย ขอบคุณผู้เล่นทุกท่านที่รับชมไกด์ผู้เล่นใหม่ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า